โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูเบรกแป๊บนึงจ้ะเดี๋ยวดูแป๊บนึง สวัสดีค่ะ ตามวิถีกับสีวันจ้ามื้อนี้มาอำเภอโพชัยมาส่งของจ้ากันเลย อ่าเลี้ยวเห็นควายอยู่ข้างทางงามงามค่ะก็เลยว่าสิจอดรถลงไปสอบถามอัน เจ้าของควายเบิงนะเป็นคนที่มักควายพอดีค่ะ เดี๋ยวนะค่ะ สิพาไป เอ่อทักทาย อีพ่อก่อน <laughs> ถ่ายทำ <laughs> จ้ะ จ้ะเดี๋ยวลง ลงไปทักทายพี่พ่อ พ่อสวัสดีค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ พ่ออันขับรถผ่านมาเห็น อีพ่อมีอันควายมันควายอีพ่อว่าจ้ะนี่
แม่นครับผม
เต้พ่อพ่อซื้อมาจังไหนจ้ะนี่
พ่อสม
พ่อสม
ครับผม
ค่ะพ่อสมบ้านบ้าน
วันนนใหญ่ครับวันนนใหญ่โพธิ์ไส้นี่ครับ
อำเภอโพชัยเนาะจังหวัดร้อยเอ็ดเท่านี้เนาะพ่อพ่ออันนี้ควายผู
ครับผม ไว้ผูครับ
ค่ะ
ล้านห้าแสน
ล้านบักหาแสน
ครับผม
ล้านบักหาแสนที่อยู่บ้าน
<coughs> บ้านโพไซครับ
บบ้านโพชัยอันบ้านขามเปียน่ะแม่นบ่พ่อ
ครับผม ครับผม
อ๋อจ้ะอันนี้ล้านบักหาแสนค่ะพี่น้อง พ่อพ่อควายเฮาจักปีละจ้ะนี่
สี่ปีครับ
ควายสี่ปี
ครับผม
สูงเท่าใดจ้ะร้อยห้าสิบบ่
สูงได้ สี่ห้าครับ
สูงร้อยสี่สิบห้า
ครับผม
สี่ปี
สี่ปี
โอ้ โอ้ขึ้นนอกแล้วล่ะพ่อ
เว้ยกำลังข้อขึ้นปีนะครับ
ตี ป้าพ่ออันพ่อเลี้ยงแบบใดจ้ะนี่พ่อคือเลี้ยงได้อ้วนแท้
อันเรื่องแบบพื้นบ้านเขาแหละครับนี่ก็ เกี่ยวหญ้าเกี่ยวหยังให้กินแน่ก็น้ำก็มี
พ่อเดินทุกขออนุญาตถ่ายหน่อยเด้อจ้ะ
ครับผม
พ่อเลี้ยงเลี้ยงควายมาจักปีแล้วค่ะนี่พ่อ
ยี่สิบปีแล้วครับ
ยี่สิบปี
ครับผม
พ่อพันธุ์ควายพ่อคือจังอันนี้ตัวตัวแม่ตัวนี้
ครับตัวแม่ตัวนี้
พ่อพ่อตัวแม่นี่สูงเท่าใดพ่อ
ตัวนี้แม่ ร้อยสี่สาม
โอ้บ่บ่ตื่นลูกบ่ตื่นบ่ตื่นสูงร้อยสี่สิบสามติพ่อ
ครับผม
โอ้ยลูกลูกแม่พ่อลูกคือเป็นตาหักแท้ได้จักเดือนแล้วจ้ะนี่
สองเดือน
ได้สองเดือนแล้ว
ครับลูกห้อยไฟ
โอ้ ลูกไผ่
ครับผม
บาดโถ หน้าสวยเนาะ
ครับ
บาดสองเดือนได้ขนาดนี้ ไม่ธรรมดาเด้อนี่ <laughs> ว่า โตโตแม่นี่อัน ท้องไปจ้ะนี่
ท้องนะครับ
ท้องแล้วลูกลูกได้จักเดือนจ้ะนี่
ลูกได้ ท้องได้เดือนกว่าแล้วครับนี่ท้องมัน
ลูกได้สองเดือนท้องได้เดือนกว่าแล้ว
ครับผม
เอ้าพ่อคือได้
สิบห้ามือเลยครับมันมันเซิงมันตี
ตี
พอลูกพอลูกมาได้สิบห้ามือเซิง
เป็นเป็นจังสันเลยแม่นบ่
เป็นนักการมา เดี๋ยว
พ่อพ่ออันควายหนูอยู่บ้านนั่น มันคือปุ่นเนี่ยหาเดือนหกเดือนมันจังทับแม่พ่อ
บางคน หกเดือนบางคนก็สองเดือน
ตี
ก็แล้วแต่ตัว
อ๋อแล้วแต่โต
ครับ
โอ้โหแต่ว่าตัวนี้นี่ออกได้เดือนกว่าทับเลย
เดือนสิบห้ามือครับ
พ่อว่ามันผิดปกติหรือมันปกติดีดิ
มัน
ถือว่าปกติแม่นบ่
ปกติ ปกติ
โอ้ย
ครับ หมอบิ๊กโพไซ
บิ๊กโพชัย
ครับหมอบิ๊ก
บิ๊กบิ๊กบิ๊กไอฟาร์ม
ครับ
เก้าเจริญ
ครับเก้าเจริญครับ
อ๋อนี่นี่ทับเก้าเจริญไว้ติพ่อนี่
ครับผม
ป้าโถ โอ้พี่น้อง เต้าอ่อนซ้อนงามค่ะงามตาแต้มแก้มจ้ำ ได้อัตลักษณ์หมดเลย โอ้โหโอ้โห อุ้ยพ่อแล้วอ่อนเลี้ยงมายี่สิบปีแล้วแม่เนาะ
มันก็อยู่กับหมอนะครับไปว่าสิเสื่องบัก เพชรอุดรน้ำเชื่อขาด
เออ น้ำเชื่อขาด
ครับผม
<laughs> ก็เลยได้เก้าเจริญ
เลยเก้าเจริญ
<laughs> นี่ละละพ่อถ้าได้เก้าเจริญนี่วุ้ยออกมานี่ สุดยอดเลยควายก็งาม <laughs> พ่อพ่อ
ครับผม
อันควายควายหนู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 อยากถามหนูหนูลงมาหนูหนูคืออยากได้แห้งแต่พ่อว่าเท่าใดนี่ตัวนี้
ตัวนี้
ค่ะ
สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับผม
พ่อบ่เนาะตังในกระเป๋าข่อยมื้อนี้ ปาดควายมางามแต่พี่น้องไงพุ่นเนี่ย อีพ่อเปิดสี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับผม
นี่เปิดมันวะนี่
เปิดครับ
พ่อหยังก็จ้ะพ่อหยังก็
โคสม
พ่อสมบ้าน
บ้านโนนใหญ่ครับ
บ้านโนนใหญ่อำเภอโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะพี่น้อง ปาดที่โทเบิ่งเนี่ยค่ะ ปาดควายหยังมางามพ่อควายพันธุ์ใดนี่เขาเจ้าเอิ้น
แขกลำ
แขกดำ
ครับออกมาจากอยุธยาโดยตรงเลย
แขกดำนี่เพิ่นมาจากต้นตระกูลใดจ้ะมาจากทางใด
มาจากอยุธยาโดยตรงเลย
มาจากอยุธยา
ครับผม
ลักษณะพิเศษของเพิ่นคือหยังพ่อ
หูปลายหูลำครับ
ปลายหูดำ
ครับผม
เนี่ยค่ะพี่น้องยาลูกยาทามาดีมาดีจ้ะมาดีมาดีจ้าไทยเดียวกันไทยเดียวกันถือกินควายน้ำกันบ่ <laughs> ปลายหูดำค่ะ
ครับผม
อันอื่นเด้จ้ะ ที่ที่บอกตุน
กับ บ้องขาว ติดบ้องใส่ถุงปอกใส่ขาพร้อม ใส่ถุงขาบด
ใส่ถุงขาหมด
ครับผมมีถุงขาให้
ถุงเท่าซี่ โอ้โห ค่ะก็ต้องเห็นหลายโตค่ะเห็นสองโตแค่นี้ก็อ่อนซ้อนละค่ะสำหรับคนมักควาย ค่ะอันนี้คือหลานหาแสน อันนี้สองเดือน ป้าโถพ่อพ่อมีเคล็ดลับจังไดเลี้ยงควายให้อ้วนให้งามขนาดนี้เนี่ย พ่อได้ให้หัวอาหารบ่นี่
หัวหันให้แต่ตัวผู้ครับ
ตัวแม่นี่เด้
ตัวแม่บอดว่าให้ตัวแม่ธรรมชาติ
อาหารหลักคือ ธรรมชาติคือกินหญ้า
กินยา
พ่อกินหญ้ามื้อใดจักเทื่อนี่
ให้กิน เป็นเวลา
ค่ะ
ครับฮอดเช้าฮอดเก้าโมงก็คือของหมครับ
เข้าฮอดเช้าฮอดเก้าโมงเกลือเขาห่ม
ครับผม ของหมบ่าย
ในแม่น้ำบ่นี่
สามโมงก็คือออก
ในแม่น้ำบ่จ้ะ
แม่ก็
แม่นี่บ่สาสานี่เนาะโอ้พอดีเลย
นี่แหละครับน้องตาใหญ่ครับ
คือพอดีกับการเลี้ยงควาย <laughs> บรรยากาศในการเลี้ยงไหมคะนี่ไหมมันเบิ่งสถานที่แล้วเลี้ยง เปิดสี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพัน
ครับผม
อันนี้เพิ่นให้แล้วแมันบ่พอนี่คือว่า เพิ่นให้แล้วสี่แสน
ให้สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันนะครับ
สี่แสนหนึ่งหมื่นห้าพันพออยากได้เท่าใดฮะนี่เพิ่ม
จะได้สองแสน จะได้ปลายนี่
หมายถึงสี่แสนสองหมื่น
สองหมื่น
อ่า
ปลายมันอยากได้สองหมื่น
อยากได้สองหมื่น
ครับผม
โอ้โหมาเบิ่งเด้อค่ะเด้อบ้าน โนนใหญ่ อำเภอโพชัย จังหวัดร้อยเอ็ด ควายมาจากอยุธยา พันแขกดำพะนะแล้วว่ะ ฮะ พันแขกดำพะนะ
ปลายหูสีดำหมด
นะดูดูเด้อนี่บ่คะ
จะออกมา
นี่บ่
ครับผม
เนี่ยปลายหูดำค่ะพี่น้อง สวยค่ะสวยสวยตาแต้มแก้มจำสูงหนึ่งร้อยสี่สิบสามค่ะแต่ว่าควายอ้วนมาก อ้วนบ่มีหม่องบุ่มเลยค่ะพี่น้องค่ะ พ่อ พ่อเลี้ยงควายมาได้ยี่สิบกว่าปี
ยี่สิบปีแล้ว
ยี่สิบกว่าปี มีประสบการณ์ในการเลี้ยงควายตอนนี้พ่อมีสามตัวนี่แม่นบ่
สามตัวแต่ก่อนมีแปด
ค่ะ พ่อเป็นหยังคือได้อันเหลือสามตัว
ลูกพ่อก็สำบาย
พ่อบ่สำบาย
เออเป็นโรคความดันโรคบูบ
อ๋อก็เลยเลี้ยงให้พ่อได้
ก็ได้หยับลง
อันเขาเอิ้นว่าเลี้ยงพ่อหายหายอยาก <laughs> เพราะว่าใจหักกันเนาะพ่อ
ครับผม ใจฮักด้วย
ถ้าเลี้ยงมาฮอดยี่สิบกว่าปีว่ามันธรรมดาดิ
ครับผม
ขนาดหนูเลี้ยงมาได้ปีเดียวเนี่ยโอ้ยเฮ็ดเวียกอีหยังหนูก็คิดหำเหี่ยมฮ้อนตั้งแต่น้ำควาย <laughs> ค่ะ อ้ายนี่ล่ะนี่ล่ะเอาเอาพอดีแวะผ่านมาค่ะก็เลย
ครับผม
อ่ามาแวะเบิ่ง อ่าถ้าพี่น้องท่านใดสนใจเด้อค่ะเด้อเราเปิดราคาไปแล้ว ถ้าเกิดว่าสนใจก็ลองมาติดต่อเบิ่งค่ะกับคุณพ่อเรานี่ล่ะบ้านโนนใหญ่อำเภอ โพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดเบิ่งเนี่ยค่ะโอ้อ่อนซ้อนควายเด้อโอ้อ่อนซ้อนอ่อนซ้อน อีหล่ะชื่อว่าจังได๋พ่อนี่ตัวนี้
บัวพันธุ์
บัวพันธุ์ บัวพันธุ์กับหยังกับไผ่พงศธรตินั่น
ก็บอกไผ่
<laughs> อันนี้ล้านห้าแสนค่ะพี่น้อง โอ้ข่อยเห็นควายแล้วเขาก็อยากไปส่งของต่อแล้วเด้อบัดนี้ พอในบ้านเฮานี่มีหลายฝูงบ่พ่อ
มีหลายอยู่
เลี้ยงจักโตกัน
หลายฝูงครับ
ติ
ครับผม
พ่อ อันอันโตแม่นี่ควายจักปีแล้วค่ะนี่พ่อ
หกปีกว่าแล้วครับ
หกปีกว่าเพิ่นได้ลูกจักลูกแล้วนี่
นี่ลูกที่หาในท้องนี่ครับ
ลูกที่หาในท้อง
ครับออกมาปี ได้ปีก็กลัวกับเชิงแล้วกล้วยแม่นี่
โอ้ปีกว่าๆกะซัง
เออ
<laughs> พ่อควายตัวนี้นี่เป็นควายในคอกพ่อมาแต่ใดแม่นบ่ตะปูตะปุยแม่นบ่
เป็น เป็นควายไม่ได้คอก ครับผม แต่แม่ของตัวนี้ซื้อมาจากอยุธยา
โอ้แม่เพิ่นแม่อันพ่อ แม่เพิ่นสูงกว่านี้บ่หรือเตี้ยกว่านี้
แม่ก็พอๆกันกันนี่ละ
พอๆปานกัน
ครับผม
ค่ะแต่ว่าถ้าปกติแล้วลูกมันจะต้องใหญ่กว่า พ่อก็แม่เด้พ่อแม่นบ่ ค่ะ บัดที่นี่อัน สอบถามแหน่พ่อ เลี้ยงควายวิธีเลี้ยงควาย เลี้ยงให้หนาๆตันๆจั่งซี้อ่างใหญ่ๆจั่งซี้พ่อ
เขาก็มีให้ ให้เวลาของของมันครับมีเวลาว่ามันจะให้กินตลอดวันครับ
ค่ะ แม่นบ่บอกอันเวลานี่จั่งใดแหน่พ่อ
ครับผม เวลาคือ เขาให้กินแต่เช้าฮอดเก้าโมงเขาก็มานอนพักลงน้ำพักผ่อนเลยครับ
ค่ะ
พักผ่อนเขาก็บ่ให้อาหารอีหยังเลย
ค่ะ ให้มันนอน
ให้มันนอนอย่างเดียวเพื่อฮอด
อ่า นอนน้ำนี่ถึงเรียกว่านอนห่มนอนหยังปกติ
เวลา เอาลงน้ำก็มานอนห่มปกตินะครับเขาบ่ได้ให้อย่างนี้เออปกติของมัน
ค่ะ นี่คือวิธีของมัน ค่ะมันมักจั่งซี้เนาะ
ครับผม
ค่ะ จากนั้นเด้พ่อ
บาดนี้เวลา ฮอดบ่ายสามก็คือเขาออกไปหากิน
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
หาเลี้ยงหาหยัง
ค่ะ
ยามแลงเขาก็เสริมเพียงเสริมหยังเข้าไปไง
ค่ะ ตัวตัวแม่ตัวนี้นี่พ่อเลี้ยงธรรมชาติแม่นบ่บ่ได้ให้อาหารแม่นบ่นี่ค่ะ
เลี้ยงธรรมชาติ นี่ตัวนี้แม่นเลี้ยงธรรมชาติบ่ได้สมหัวอาหาร
ป๊าด พ่อมันเป็นนำสายพันธุ์หรือว่าเป็นนำเราเลี้ยง
เป็นน้ำสายพันธุ์มัน
สายพันธุ์เป็นแบบนี้
สายพันธุ์มันใหญ่
คือเนื้อเนื้อหนังเพิ่นเนี่ยจ้ะพ่อหนูหนูสังเกตเบิ่งเนาะขออนุญาตเด้อพ่อเนื้อหนังเพิ่นนี่มันมันยังสดสดอยู่แหมพ่อคันว่าควายหกปีแหมมันเป็นนำพันธุ์มันแม่นบ่
เป็นน้ำพันธุ์มัน
อืม วิธีเพิ่นบอกจ้ะพ่อบอกว่า ให้เลี้ยงเป็นเวลา กินเป็นเวลานอนเป็นเวลา ช่วงค่ำเนี่ยคือเพิ่นก็ออกหากินหญ้าบ่ค่ะหลังบ่ายสาม
เอาไว้สามกอกไปแล้ว
ค่ะ
นี่พ่อกำลังมาเตรียมตัวให้ลงมาน้ำนี่
อืม
โอ้ยก็ให้พ่อเอาลงน้ำเลย
ค่ะ พ่อพ่อปกติแล้วก็คือควายนี่ ทับปีละ
นี่ครับ
ปีละลูก ปีละเทื่อ
เรียนเดียว
อืม พี่พี่ว่ายังไงนะ
จะให้พ่อเอาลงน้ำ
ให้พ่อเอาลงน้ำให้ดู ถึงเวลาไปพ่อ
ถึงเวลา
ถึงเวลาแล้วเนาะ พี่ว่ายังไงนะเมื่อกี้บอกว่าควายทับ ปีละครั้งอะไรนะ
อ๋อควายเขาทับปีละครั้ง
อ่ะ
คนยังจะไปอยากทับวันวันละครั้งอีก
<laughs> อ่อนซ้อนไลอ่ะเดี๋ยวค่ะ เดี๋ยวมาดูอ่า มาดู อีพ่อ จิจะเอาควายลงน้ำโอ้โห ตัวเนี้ยล้านห้าแสน ล้านเจ้าห้าแสน ตอนนี้เพิ่นเป็นอีหยังก่อนล่ะเฮ้อ อ่า ล้านห้าแสน
ตกล้านหา
ล้านห้าตอนนี้เปลี่ยนเป็นล้านห้าแล้วเด้เนาะพ่อเนาะ เพิ่นน่ะป้าค่ะพ่อ โอ้พ่อสิเอา
เฮ้ยฉันไม่ได้ถามพ่อเลยตัวได้เท่าไหร่
เออพ่อ ถามราคาโตพอพันนี่จ้ะ
ครับผม
เปิดเท่าใดคะคุณพ่อ
แสนห้าหมื่นครับ
แสนหาหมื่นอู้ว่ามันสร้างโลกน้ำพี่น้อง
เออนั่นแหละนี่อยากเห็นภาพนี้มากเลยเนี่ยเพิ่งเห็นเนี่ย
บุ้ ย บุ้ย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 
เห็นว่าเราโชคดีมันไหนนี่ได้เห็นเนี่ยโอ้ย
โอ้โห เนี่ยค่ะ พี่น้องเอ้ยเป็นบุญตาเด้อจ้าเด้อ
เธอเธอ โอ้ยเพิ่งเห็นเนี่ย โอ้ยขอบคุณพ่อเนี่ยได้เห็น
พี่น้องเคยเห็นขี่ลอยน้ำบ่จ้านั่นล่ะลอยน้ำอยู่นั่น
โอ้
ของแท้เลยค่ะบัดนี้
โอ
มาพ่อมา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 
้ โอ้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 
โอ้
โอ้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 
โอ้โอ้โหโอ้โห
โอ้นั่นเห็นไหมนั่น
โอ้โห
ว้ายเธอดูดิ
พี่ทำไงหนูจะมีหนองน้ำแบบนี้บ้างเนี่ย
นั่นไง
โอ้ยลูกสาวขออยู่หันในนอนตะบวก ไม่ได้สิได้เจอแม่น้ำจักเทื่อ
นี่ไง
ปาดพ่อ ปาดโถพ่อเลี้ยงมาแต่ใดพ่อก็เอาลงหนองนี่แม่นบ่
น้อง
หนองนี่เพิ่นเอิ้นหนองหยังพ่อนี่
น้องสิงห์ครับ
หนองสิม หนองสิม
น้องสาธารณะ
คูรู บุ้ยบางเนี่ยเห็นหน้าคูรูอยู่พี่น้อง
โอ้ยน่ารักมากเลย
ปาดเป็นตาฮักเนาะบางเนี่ย โพเลียขึ้นมาแต่หัว
โชคดีหลายได้เห็น
บัวพันธุ์ บัวพันธุ์
อารมณ์นานขนาดไหน
เออพ่อลงโดนปันไดจ้านี่
แล้วแต่ นี่ครับ
อ่ะ
แล้ว
โตมันเย็นคือมันจะขึ้นเองของมัน
แล้วแต่เขาบอก
เพิ่นสิฮู้เวลาของเขาเอง
เขาจะเวลาของเขา
คือคือคือบ่พร่ำเพรื่อว่าซั่นเถาะ
อ๋อลงน้ำแปลว่าตัวเย็น
เออ
กินก็ไม่ได้กินพร่ำเพรื่อ
อืม กินเป็นเวลา
คน
พ่ออั่นบัดควายหนูอยู่บ้านคือได้กินหมดมื้อหมดเว็น
ทำเงิน จับควายกันแล้ว
มันบ่มี
อีพ่อเกี่ยวให้กินนี่เอามารถหนึ่งแบบสะให้กินได้ทั้งเช้าทั้งแลงทั้งเว็นเลยติบ่
อันนั้นทำเพื่อ
อันนั้นถือว่าเฮาเฮาเฮาอยากให้มันกินเองแม่นบ่
อยากให้พี่ครับมันบ่พี่หรอก
บ่พี่
บ่พี่
ติ
คือเวลาพักก่อนบ่ สมมติเจ้ต้องกินเขา ตลอดเลยเจ้ก็จะบ่อ้วนบ่พี่
ค่ะ ติ
เพราะว่าอ้วนอยู่กับนอน
ครับผม คืออ้วนนี่มันอยู่กับนอนเนี่ยคน
อืม
ถ้ามีการพักผ่อนมันก็
อ๋อ
ไม่ได้พักผ่อน
ต้อง
ว่าจั่งซั้น
นี่ต้อง ต้องศึกษาชีวิตควายแล้วทำตาม
โอ้ยจะต้องเอาเยี่ยงอย่างควายแล้วบัดทีนี้
กินก็ไม่ยากผสมพันธุ์ก็ปีละครั้ง
<laughs> โอ้ยสุดยอดเลยจ้าพ่อ
แล้วลงน้ำอีก
เออเอาจ้าอ่า ลูกของหลานหาแสนเนี่ยค่ะตัวผู้เด้อพ่อเราเปิดไว้แสน ห้าหมื่นบาทค่ะแต่ว่าส่วนบัวพันธุ์นี่กับลูกชายนะคะลูกชายสองเดือนแล้วแล้วก็ท้องพี่ก้าวเจริญอยู่ในท้องอีกเดือนกว่าแล้วพ่อรับรองติดบ่จ้านี่
รับรองติด
รับรองติด ค่ะเพราะว่าควายพ่อ บ่ค่อยผ่านแม่นบ่
บอกค่อยพลาดคือ
บ่ผ่านเลยเลี้ยงมายี่สิบปีชัดเจน
เลี้ยงมายี่สิบปีผสมหลอดกัน
ค่ะ
คือเก่าผสม
ผสมหลอดกะติด
ติด
นี่คือพันธุ์ของเพิ่น
สมโตก็ติด
ค่ะ พันธุ์มาจากอยุธยาจากพันธุ์แขกดำพะนะสังเกตรอบหูเพิ่นสีดำ
คือบ่พลาด ไปหูดำ
ปลายหูดำค่ะถึงปลายถึงรอบมันแบบพอปลายหูดำ นะคะไปเฮาเดินทางต่อเถอะแล้วค่ะขอบคุณหลายๆค่ะอีพ่ออีพ่ออีพ่อจำบ่ได้ดิสมองหนูจำบ่ได้ดิบัดนี้ซื้อวางได้ก็จ้ะ
ครับผม พ่อใหญ่สม
พ่อใหญ่สมจ้ะบ้านโนนใหญ่
ครับผมวันนั้นไงวันนั้นไง อยู่ไม่เลย
อำเภอค่ะ อำเภออ่าโพชัยจังหวัดร้อยเอ็ดค่ะอ่าขอบคุณอีพ่อหลายๆนะจ๊ะที่ให้ อ่าความรู้เกี่ยวกับควาย นะคะค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ค่ะ
ห้าแสนเป็นล้านห้าบาทนั่นล่ะ
วุดเอาวุดเอา
นั่นนั่นเธอตัวใหญ่มุดแล้ว
เบิ่งค่ะควายมุดน้ำ
ว้ายเพิ่งเห็นนะนี่
เออร้านพ่อใหญ่หาแสนมุดน้ำแล้วบัดนี้
แต่ ตั้งแต่เกิดมาเอ้
เฮ
ย้
ยหัวก็เห็นนี่ล่ะ
ว้าว
พี่พี่ตอนนั้นที่ว่าอันอันหนูเล่าให้ฟัง พี่คนนั้นเล่าให้ฟังว่า นึกว่ามันหายไปไหนเนี่ย
อ่ะ
ประมาณสองสามนาทีแหมมองไป นึกว่าควายจมน้ำไปไหนพะนาอันเพิ่งเลี้ยงควายใหม่ๆเนี่ย บัดทีนี้ <laughs> ถ้าพระข้ากูมันโผล่ขึ้นมาตกใจเหมือนนะ หัวก็เลี้ยงควายแม่จ้าพ่อบัดนี้โตนั่นซื้อมาตั้งหลายแสนเนาะบัดนี้อยู่ดีๆหายไปเลยแม่นึกว่ามันจมน้ำ
บ่จมเลยธรรมชาติของมัน
<laughs> เล่าว่าตายบัดที่นี่ละปะตาเงินศูนย์ไปเลยนะหัวก็เลี้ยงแม่จ้า
อย่างตลาดที่มันพ้นจุดโตนะ
<laughs>
โอ้